นี้นะคะ Gifsy จะไปทำ quest เขาเรียกว่าอะไรอะ quest เนื้อเรื่องเนาะ ที่มันจะ มีมาช่วงอัปเดตที่แล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนนะ อันเนี้ย A Life Together ใช่ มันคือ quest เนื้อเรื่องนะคะ Gifsy ยังไม่ได้ทำเลย เมื่อตอนอัปเดตที่แล้ว เดี๋ยวเราไปทำกัน โอเค ใคร add ทีมมาอ่ะไปไหนแล้ว มันให้ไปไหน Fall Forest โอเค ไป Fall Forest ปลุก ปลุกตื่น ไม่ อะไรวะ ปลูกต้นไม้กัน อ๋อ ไปไปไป ไปไปไปปลูกต้นไม้ก่อน เขาตีมาไปปลูกต้นไม้ ฮัลโหล
อ๋อ
ไปโรงแรมรอผมไหมครับเดี๋ยวผม
ฮัล โหล
เดี๋ยวผม
รอรอครับ
อ๋อโอเค
ไป
ครับผม
พอดีเห็นแต่เข้ามาเข้ามาด้วยแล้วก็เลยเอามาก่อน
ได้ไม่เป็นไรครับ
อะไรเหรอ
อ๋ออันอ๋ออันนี้มีอันนี้คุณต้นหรือเปล่าถ้าคุณต้นไปโอ้โห <laughs> ได้อยู่แล้วคุณต้นคุณต้นบอกได้
คุณวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ต้น
คุณวันนี้
ผมจำ
<laughs> มั่วเสียงไปหมดแล้ว
เห็นเสียงมั่นใจด้วยคุณต้น ทำเสียงมั่นใจว่าคุณต้นก็เลยบอกอืมคุณต้นเนี่ยมัน
ก็ ไป ไม่ต้องคอร์สครับ
เขาไปกันเองแล้ว
ใช่
อ๋อ
ฝั่งนั้นเขาอะ
ใช่ อ๋อ
damage หนักหน่วง มี damage แต่ไม่มีดวงนะ
แต่ไม่มีดวงนะ
ทีมนั้นน่ะ
เออใช่ ใช่
<laughs>
แบบไหวทุกด้านอะแต่เขาแบบโอ้โห
ทีมนั้นมี damage แต่ไม่มีดวง
ไม่อยากจะบอก
ตกน้อย
นะ
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเมื่อกี้ได้นอนทุกทุกดันอ่ะ
ก็เป็น
ได้ได้ของดันเดียวคือปลาฝนอ่ะ
ใช่ เก่าม่วงนะมาปนอะ
มาลีตักน้ำด้วยนะมาลีอย่าวิ่งถังเปล่านะ
มีทุกอย่างนะ
เปล่านะ
มีทุกอย่างยกเว้นดวงนะ ไปเลย
มันให้เราปลูกกี่ต้นอะแปด
ออกต้น
Gifsy เก็บมาแค่สามนะ
เก็บมา
เป็นปลูกกันคนละสามไง
คนละสามเดี๋ยวนะเรามากันสามคนป่ะ
ไม่สาม ไม่สาม
ก็ก็คนละสามก็เป็นเก้าต้น
เออ
อ๋อเออว่ะเออตกเลขอ่ะ
ตัวเออตกได้ไง
โอ้โหผูกเขาผูกไม่ตรง เก้า
ครบยังเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยไม่ผูกอันเนี้ยต้องผูก
ครบยัง เอ้ยครบแล้ว
ครบแล้ว ครบแล้วจะครบไปยัง
ตัวเลยเดอร์ โลกันอ่ะ
น้ำมาตักน้ำไปด้วยนะไม่ใช่ถือถังเปล่านะ
เออ
ไม่มี
เออ
ไม่ใช่หิ้วถังมาวางนะ
ไม่ใช่ที่ถังมาวางนะ
มีคนขโมยถังน่ะ
<laughs> ถังน้ำยังแย่งกันอะ
ถังน้ำยัง
เอาใครล่วงลงไป โม ไม่เป็นไรหรอกมันไม่วิ่งเข้าไปหรอก
นี่เขาไปไหนกันอะ
นี่เขาไปไหนกันอะ
Hotel เหรอ
ไล่ power fan กันครับ power fan ที่เราฝากแล้วก็ค่อยมาเที่ยว
โห นี่กลัวไม่ได้เล่นกันเหรอ
นี่กลัวไม่ได้เล่นกันหรอไม่กลัว
รีบจังอะ
ไม่เอาตั้งแต่ต้นสัปดาห์
เฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นแบบสัปดาห์ที่แล้วเราหลอกไม่มีใครลงเลยนะ
เอ้ยกิฟซี่ลงแล้ววันหยุดกิฟซี่กิฟซี่ไปลงแล้ว
ไอ้ที่ลงแล้ววันจุดที่จะลงแล้ว
แต่กิฟซี่พาคุณเอกัน
จริงเหรอ พิกซี่ภาคเดดันเลยอ่ะ
เอ้ยก็อาทิตย์ที่แล้วคุณนายก็เป็นคน
ถ้าเกิดอาทิตย์ที่แล้วคุณไปด้วย
แดกแบกกิฟซี่นี่นะ
แบบที่ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
คุณต้นทีนี้
เอา
เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
เหลืออีกถังนึงอ่ะใครไปวิ่งเก็บ
แป๊บนึงนะ
ซื้อเก็บ
ขอให้ พอยรอบนี้ไม่ต้องตัด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวผมปิดไมค์แค่แป๊บ
มาแยก
เฮ้ย
แล้วนะ
ไหนอ่ะครบยังไง
ไปถึงก่อน
มันกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เราไปกันผีกัน
มาผีมาแล้ว
เอาระเบิดไปกิน
ผมผมเสีย
อันนี้ ไหม อะไรนะแบงค์
ไม่เจอ
ทำไมเสียงอันนี้กิฟซี่ดังจังวะ อ่ะพอเบาเลยไม่ได้ยินเลย
ไม่ยิงระเบิดเลย
อุ้ยกระสุนหมด ช่วยกิฟซี่ด้วยมะลิ
อ่ะน้อง
พี่ช่วยตัวเองสิ
เอ้ยช่วยตัวเอง
เออนั่นไง
ช่วยตัวเองมันไม่ฟินน่ะ
ทั้งคู่เลย
ไป ไปหงายท้องไปหนึ่ง โอ้ยสุดยอดไปเลย โอ้โห ขโมยกระสุนกิฟซี่หมดกล่องเลยเหรอมะลิ เอาคืนมาเลยนะ
ไม่ไม่
<laughs>
โหดร้ายอ่ะ
ไอ้คนกด
มันเป็นอย่างนี้
มันมีคนฉันมายืนดูเฉย
เอ้ยได้โพลิเมอร์อะ
โอ้ย
ได้โพลิ
ๆว่างกว่า
ได้โพลิเมอร์มาสองอัน
ขอ
ดีจัง
อ่า
ถ่ายรูป
จบยังครับอาจารย์
ขโมยถังน้ำ
พร้อมพร้อมไป hotel ยังครับ
สวน
ยัง
ต้นไม้ของเรา
พร้อมนะครับ ไม่ไม่เพราะไม่รอ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมรอหน้าทัน
ผ่านยังวะเนี่ย ใครยังไม่ถ่ายมารียังไม่ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
บนบอกไป
ถ่ายแล้วไอ้แบงค์ยังไม่ถ่าย
เนี่ยผ่านละ
อืมผมมา แป๊บเดียวรอแป๊บนึง
แต่กิฟซี่ว่ากิฟซี่ไปทำ quest เนื้อเรื่องอะ
ครับผม
ไม่ได้ทำเลยค้างไว้อยู่น่ะ
รอครับ
คุณนายรออยู่เนี่ย ได้ไหม
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอ
คนใน
ครับผม
คนในจะไปนี้เหรอคะ จะไปแบกเหรอคะ
อ๋อผมลงแล้วเหตุ
ใช่ เขาจะไปแบกห้องเนี่ย
เอาเหรอ อ่ะไปไปแบกก็ไป
ใกล้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมแชร์ลง
ปลาชอบชอบปิ้งไหน
อุ้ยเกือบ
ได้แล้ว
โอ้ปวดคอโอ้ย ก้มมากไปหน่อย
อย่าร้องเลย อย่าร้องอย่างนี้สิ
อย่าร้องอย่างนี้สิ <laughs> ปวดคออ่ะหาคนหน้ามาเอ้ยไม่ใช่หาคนนวดน่ะ
โอ้ยมันก็จะปวดเอวนะ
<laughs>
ผมแทนใช่ไหม
พอพอพอยังไม่ทันหายเลยเอวเคสอีกแล้ว
เอาทำไมทีมเต็มอ่ะ
เดี๋ยวคุณนายเข้าตัวออก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเอาไอ้ตัวเด็กออกก่อน โอเคอ่ะเข้าได้เลยครับ
มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเอาของที่บ้านด้วย
อ่าเข้าแล้ว
โอเคตอนนี้ครบแล้ว
ผมไปช่วย
เอาอะไรอ่ะมารีจะไปเอาอะไรที่บ้าน ไม่สวัสดีค่ะ M M
เก็บด้วย
M M M A
พร้อมจ้า
J
ไปเลย
คนนี้เขาคือใครอ่ะที่มาช่วยเราเราวอ M A J อะไรเนี่ย
โอเคไปเลยนะครับอ่า
มารีพร้อมไหม ตอนแรกกิฟซี่ว่ากิฟซี่จะไป
พร้อม
ทำ quest เนื้อเรื่อง มา weekly แล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้คุณมาริก็ก็ลง ใช่ไหม
ปวดคอ
ไม่ได้ลงเมื่อกี้อ่ะ
เขาไม่ลงเอ๊ะผมจำผิดหรือเปล่า
ผมจะเข้าด้วยแล้วทีนี้ไม่ว่างเลย
อ๋อผมจำผิด <laughs> อ๋อที่ที่ตอนแรกออกออกออกอ๋อโอเค ที่ตอนแรกเข้าแล้วก็
ใช่ใช่แล้วก็ออก
เข้า เข้าแล้วก็ออกอุ้ยมันจะดีนะ
มันไม่ดีอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ย
เข้าแล้วก็ไปออก
เข้าแล้วก็ออกมันจะดีนะ
ได้ ได้ได้ทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องบนฮะ
นะคะทั้งเรื่องบนฮะ
อืมทำเรื่องบนเลย
ทั้งเรื่องบนอะไรนะคะ
ฮะจะพูด
บนตัวนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ย
อืม
โอ้ยโดนฟาดโอ้ยโอ้ยผีกระชากหัว มาช่วยยังไงดูสิหน่อย
โอ้ยอือหือ
ตายสิคะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอ้ยเอ้ยเปิดลิฟต์เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวถ้าจบดันแล้ว
ใคร
อ่าดึงตัวเด็กผมเข้าหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ดึงเข้าห้องใช่ไหมคะ
แต่กิฟซี่อย่าดึง โอ้โหกำลังจะกำลังจะบอกว่าแต่แต่คุณกิฟซี่อย่าดึงแรงนะ
อย่าดึงแรง บริเขตภาพครบยัง จะไปยิงข้างในเลยปะหรือว่าไงอะครับ
อ๋อใช่ยิงข้างในเลยครับตรงห้องครัวเลย
ข้างในเลย
เอาเอา
ยิง
เอาตรงห้องครัวเลยไหมกิฟซี่
ข้างใน
เอาโอ้ยเอาบนเตาเตาแก๊สเลยค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อน
ต้องกลัว
ร้อนตูด
จะบนเตาแก๊สหรือบนเกาแต๊สดีคะ
อ๋อห้องครัวก็มา
หืม
บนเกาแต๊สก็ได้นะคะ
อะไรนะจะวนเตา โอเค
บนบนเตาแก๊สหรือบนเตาแก๊ส
ไม่มีไม่มีตัวเลือกเลยใช่ไหมเนี่ย
ฟังดูไม่มีตัวเลือกเลยนะใช่ใช่ใช่
อุ๊ย
อืม
อุ๊ยมีคนเลือดตกว่ะเอาให้ตายเอาให้ตายคนนั้นน่ะเอาให้ตายเลย
เอาให้ตาย
คุยกันก่อนก็ได้นะไอ้กิ๊บคุยกันก่อน
เออนั่นแหละสับไปเลยสับไปเลยนั่นแหละสับไปเลย โอ๊ย
มองหามันไม่เจอ
ผี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกิฟซี่เลือดตกแล้ว
ไม่ได้ตายเพราะผีตายเพราะเสียงเนี่ย
โอ๊ยกิฟซี่ร่วงแล้ว
โอ๊ยไม่เลย
ผีกระชากหัว
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกอีกทีนึงโอเคเรียบร้อย
ทำไมผีมันยืนเฝ้ากิฟซี่เลยล่ะ
อุ้ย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 จะตายจะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
อุ้ยไม่ได้นะคุณนายคุณนายจะแตกไม่ได้นะคุณนาย
ลืมลืมลืม อุ้ยอุ้ย
อยากอุ้ยใหญ่
อ๋อมีคนเกิดแล้วโอเค
เอ้ยกิฟซี่เอ้า
มาไม่กลัวแล้ว
โอ๊ย
เอออุ้ยเกือบเกือบรอดเก็บกุญแจแล้วใช่ไหมครับผมยังไม่ได้เก็บมา
ผมรู้สึกครับ
โอเค มั่นใจตัวเองเกินไปยืนโดนโดนพิษมันโอ้โห เลือดจะ มั่นใจเกินไป
เนี่ย ทำไมไม่ตั้งใจอ่ะ มือไม้สั่นเหรอคุณนาย
สตรง สตรงสติไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้นะคุณนายนี่คุณนายบ้านอะไรแล้วเนี่ย
ไปหมดแล้วความคง
คุณนายจะ <laughs> เดี๋ยวแอบส่องก่อน คุณนายคุณนายบ้านยี่สิบแล้วนะคุณนายคุณนายจะมาแตกในดัน Hotel ไม่ได้นะ
อย่างปั่น
อืมเกือบล้มแล้วเมื่อกี้ มือไม้อ่อนไปหมดเลยมัวมัวแต่สนใจเสียงอยู่ไง
<laughs> มัวจะสนใจเสียง
เมื่อกี้มันไว้อะไรไม่รู้น่ะ
มัวแต่สนใจ ลืมดูชีวิตเองเลย แค่
เดี๋ยวไปทางไหน
อย่าไปบอกใครเขานะว่าผมล้มเพราะเสียงเนี่ย
วันนี้
อ๋อไม่ได้บอกค่ะแต่ว่ากิฟซี่อัดไว้เรียบเรียบร้อย
มา
โอเค
ทุกอย่างที่ทำไปตอนนี้อยู่ในคลิปหมดแล้ว
ใช่ <laughs>
ลืมชัวร์แล้ว ตอนนี้แหละใครจะล้มครับ
หนึ่งสองสามตรงประมาณเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ตามมา
หนึ่งสองสามรีบคืน
ใดๆคือมองไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะยิงมั่วแล้ว
ในในคือฉันว่ายน้ำหนีกลับมาก่อน
<laughs> ว่ายน้ำหนี โอ้ยใครมันปลา อุ้ยผีปลาหิน เข้าตั้งสองร้อยกว่าเนี่ย
ป้าอะไรนะ
ผีปลาหิน
ปลาเข้า หยิบไป กินก้อนเล็กเลยกินก้อนใหญ่
อุ้ยก็ใหญ่อยู่นะ
มันก็ใหญ่บ้างเล็กบ้าง
ใหญ่
มันก็ใหญ่อยู่นะ
ได้อยู่
คุณนายจะมาดูไหมล่ะ
อืมที่บ้านก็มี
<laughs>
อยู่บนหิ้งเลยอ่ะ
อยู่บนหิ้ง
ถวายไว้บนหิ้ง
อยู่บน
อยู่บนหิ้งนะ
ได้
หัวถึงบ้านไหน
ตัวตัวสีม่วง
ไหนอะได้แล้วใช่ไหมกิฟซี่ไม่รู้นะกิฟซี่วิ่งตามเขาอย่างเดียวเลย
ยังไม่ได้
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูตัวผู้หญิงแล้วครับ
นะ
แต่ว่าอยู่ข้างบนแน่
จ้าเอ๋ใช่จริงๆด้วยเพราะว่ามาเมื่อกี้ก็อยู่ข้างบน
ทำไมคุณนายขยันอะไรอย่างเงี้ยแบ่งความขยันให้ทีมกิฟซี่บ้างสิ
ตามมาข้ามมาข้าม ขยันอะไรเอ่ย
<laughs> แบ่งความแบ่งความขยันให้พวกเราบ้างสิ
ขยัน อย่าเลย
แบงค์มานี่ทำไมอ่ะ
อย่าเลยไม่ไหว
ทีมทีมนี้นี่แข่งกันนอนนะคุณไนท์
เออ
โอเค
ใครนอนไวกว่าฉัน
<laughs> ใครนอนไว
ใครนอนไวกว่าใช่ไหม
เออใครนอนไวกว่าชนะ อืม ไงมันนั่งปวดท้องอยู่เนี่ย
บอกแล้วว่าไปเข้าห้องน้ำยอมไหม
จำแรกๆจำแรกๆที่ลงครั้งแรกแต่ก่อนอะสมัยแต่ก่อนที่มาใหม่
แบงค์มานี่ไปไหนอ่ะ กลับมา
คือยังยังจับยังจับทางไม่ถูกกันอะวิ่งไปชั้นเจ็ดวิ่งไปนู่นไปนี่
เอาไปทุกชั้นอะมีกี่ชั้นอะไปหมดอะ
โอ้ย สุดยอดเลยนะ ว้าวได้แล้ว
ทุกวันนี้กิฟซี่ก็ยังไม่รู้เลยค่ะกิฟซี่วิ่งตามเขาอย่างเดียว
แต่พอจับถูกแล้ว แต่ก่อนจับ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 ไม่ถูกเดี๋ยวนี้จับถูกแล้ว
จับจับ จับอะไรคะ
จับถูกอะไรครับ
จับทางจับทางครับจับทาง
อ๋อจับทาง
อ๋อจับทาง
มืดๆก็ไปได้
ไม่คืออ้าว
จำทางได้แล้ว
ทางใหญ่ทางใหญ่ไหมคะ
ปกติก็มืด
จำทางได้มืดๆก็ไปได้
มืดมืดก็ไปได้นะ
มืดๆก็ไปได้
ไปได้ บางทีก็บางทีก็ไปผิดรูเอ้ยบางทีก็ไปผิดห้องผิดอะไร
อ๋ออ๋อ รูอะไรคะ
ก็ได้อยู่ ไอ้อันนี้ไงไอ้ ไอ้เนี่ยนะในในลิฟต์ในลงในลิฟต์อย่างนี้
อืม เนี่ยคุณนายยังแถไปเรื่องดีๆได้เร็วนะคะ ถ้าถามแบงก์อะ แบงก์ก็จะได้คำตอบอีกอย่างหนึ่ง
ไม่แบบ อันนั้นเขาก็ก็ตรงๆเลยไม่ต้องให้ไม่ต้องคิดมาก
จะได้คำตอบว่า
เออเขาเขาคิดดีไม่ได้คนเนี้ย
ตุ่ม อืม
ไม่เขาเขาไม่คิด
อย่าเอาความดีมาบด
อ่ะอุ้ยโดน damage ยิงผมอะดีแล้วอย่าไปยิงกิฟซี่นะ
ก็ ผมก็
อย่าไปยิงกิฟซี่นะด้วย <laughs> โอ๊ย
ยิงผม
โอ๊ยฟาดกิฟซี่น่ะ
ดีนะเอาเดียว
<laughs> ดีนะโอยเดียวด้วย <laughs> ผีมันฟาดกิฟซี่นะ
อ่ะมันเกิดใช่มันเกิดอีก มันขยันเนี่ยตายแล้วตายอีกอะไอ้ตรงนั้น
เอ่อทุกคนรู้บั๊กไอ้ตัวนี้ไหมครับ น่าจะรู้กันหมดแล้วมั้ง
ไม่ไม่รู้ค่ะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ ไอ้บั๊ก barricade อะใช่ไหมครับ ให้มันติดลิฟต์
ไม่เคยแต่แค่บักกำแพงอะครับไม่เคยบักบริเวณเลย
อ๋อให้มันติดตรงตรง ตรงกำแพงเหรอครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอ๊ย
อ๋อ เอ๊ะทำยังไงแต่ว่าปกติผมอันนี้ไงผมผมใช้ barricade หรือว่าไอ้วางวางรั้วไม่ให้มันผ่าน
ใช่ ใช่ปกติผม
เฮ้ย
แล้วมันจะไปติดตรงลิฟต์
กระสุนหมด
ปกติผมไม่ลงครับ ไม่ผมไม่บักเลยคุณนายปกติ
อ๋อ เผื่อแบบบางทีไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวเงี้ยใช้บั๊ก
นี่เสร็จแล้ว
มา มาตัวนี้นี่ไม่ลงเลยครับ วิธีการแก้ไข
ได้อะไรอะได้อะไรใครเปิด
ผมไปก่อน
จริงๆแล้วคุณป้อมได้ได้ได้อะไรนะไฟปืนหรือว่าน็อกนะจำไม่ได้
โอ้ยปวดคอ
ไม่ตายปืนเปิดดิ ไม่มีเปิดเลยเหรอ
เฮ้ยเฮฟวี่ คอตตอน
วิ่งด้วย
โอ้โห
โอ้
น่าจะของดีๆมาเลยอะไร
คอตตอนตัวนี้มัน อ๋อมันก็สามดาวแล้วนี่หว่า เอ้ยมันก็สามขีดแล้ว
ไปไหนอีกไหมครับ
ไปไหนอีกไหมครับ คุณนายง่วงหรือยังเลยครับ
ใช่
ผม ผมได้ทั้งคืนครับพรุ่งนี้ผมหยุด
คุณนายเงียนเอ้ยคุณนายง่วงแล้วหรือยังคะ
ผมผมได้ทั้ง
<laughs>
ผมผมผมได้ทั้งคืนแต่ว่ากิฟซี่ไหวไหมครับ
เอ้ยกิฟซี่ไหวค่ะมัดรวมกันมาเลยค่ะ <laughs> ค่ะจบดันแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิฟซี่ด้วยนะคะพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าค่ะ